เฟเรียเป็นเมืองเล็กๆที่ห่างไกลแต่สวยงามของสเปน ทุกคนที่นี่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายและสงบสุข แต่มันจะไม่เป็นเช่นนั้นอีกต่อไป เมื่อบางสิ่งจากโลกมืดกำลังย่างกรายเข้ามา เอวากับโซเฟียเป็นสองสาวพี่น้องกันในครอบครัวที่มีคุณพ่อชื่อพาโบ พวกเขาใช้ชีวิตสงบสุขตามอัตภาพแต่แล้วในคืนหนึ่งความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็ได้ย่างกรายเข้ามาในครอบครัวของพวกเขา คืนนั้นเป็นคืนเทศกาลรื่นเริงรอบกองไฟประจำปีของชุมชน สองสาวได้รับอนุญาตจากพ่อแม่ให้ไปร่วมงานในครั้งนี้ได้ โดยมีข้อแม้ว่าห้ามกลับมาหลังตีสาม บรรยากาศในครอบครัวเป็นไปด้วยความชื่นมื่น แต่แค่สองสาวเดินออกจากบ้านทุกอย่างก็เปลี่ยนไปใบหน้าที่เคยยิ้มแย้มแจ่มใสของพ่อแม่ก็ค่อยๆเคร่งเครียดลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ที่มองดูลูกสาวทั้งสองคนเดินออกจากบ้านแล้วค่อยๆหายไปในความมืด แววตาคู่นั้นมันเต็มไปด้วยความเศร้าสร้อย ความกังวลและความอาลัยอาวรณ์อย่างสุดซึ้ง ราวเหมือนกับว่าพวกเขาจะไม่ได้เจอกันอีกเลย ในขณะที่อยู่ในงานเล่นรอบกองไฟ โซเฟียก็ได้มองเห็นชายแก่ท่าทางประหลาดยืนอยู่ตรงชายป่าแล้วชายคนนั้นก็จุดประทัดให้พุ่งตรงมายังกลุ่มของพวกเธอ โซเฟียและเพื่อนหนุ่มได้วิ่งตามชายแก่ปริศนาเข้าไปในป่า แต่ก็คลาดกันในที่สุด พวกเขาทั้งสองคนจึงถือโอกาสพลอดรักกันด้วยการลงไปว่ายน้ำในทะเลสาบ โดยที่โซเฟียลงไปก่อน แล้วชายหนุ่มค่อยเดินตามลงไป แต่แล้วโซเฟียก็ได้เห็นอะไรบางอย่างใต้น้ำจึงได้รีบดำลงไปเพื่อดูให้รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ แต่แล้วเธอกลับถูกบางสิ่งบางอย่างจู่โจมแล้วหมดสติไปภายใต้เวิ้งน้ำนั้น ก่อนที่จะตื่นมาอีกครั้งที่บ้านในรุ่งเช้าของอีกวัน โดยอยู่กันแค่สองคนกับพี่สาวที่เพิ่งส่างเมา โดยที่ไม่รู้ว่าพ่อกับแม่ของเธอหายไปไหน ซึ่งเป็นเรื่องที่ผิดสังเกตมาก เพราะโดยปกติแล้วพ่อกับแม่ของเธอจะไม่ทิ้งบ้านเป็นเวลานานๆแบบนี้ ขณะที่พวกเธอกำลังทำกับข้าวกินกัน ก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เมื่อถูกจู่โจมโดยกองกำลังตำรวจติดอาวุธ อย่างไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ พวกเธอถูกคุมตัวไปที่โรงพัก ก่อนที่นายตำรวจจากส่วนกลาง ซึ่งเป็นเจ้าของคดีจะเข้ามาแจ้งในเรื่องลับสุดยอด เกี่ยวกับพ่อแม่ของเธอ และเหตุการณ์สุดสะพรึงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน ศพปริศนาจำนวน ยี่สิบสาม ศพ ถูกค้นพบในเหมืองร้างที่อยู่ห่างไปจากหมู่บ้าน มันเป็นภาพที่น่าสยดสยอง กับร่างที่เปลือยเปล่าไร้เสื้อผ้าอาภรณ์และนอนตายเกลื่อนกลาดอยู่ในแอ่งน้ำที่มีสีแดง นายตำรวจหนุ่มยังได้ให้พวกเธอดูเทปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้น มันเป็นเทปที่มีพ่อกับแม่ของพวกเธออยู่ในนั้นด้วย และแม่ของเธอได้เดินเข้าไปในเหมืองพร้อมกับกลุ่มเหยื่อเหล่านั้นด้วย โดยที่พ่อของเธอไม่ได้เดินตามเข้าไป และไม่มีศพของพวกเขาทั้งสองคนอยู่ในกลุ่มของผู้เสียชีวิต มีผู้รอดชีวิตจากเหมืองหนึ่งคน เป็นชายหนุ่มชาวเซอร์เบียที่หลบหนีเข้าเมืองมา และเขาจะกลายเป็นตัวละครสำคัญที่จะทำให้เรื่องราวทั้งหมดซับซ้อนและยุ่งเหยิงมากขึ้น ในส่วนของโซเฟีย เธอก็ได้รับผลกระทบจากการจมน้ำเช่นกัน เธอได้เข้าไปในภวังค์ในสถานที่ที่เป็นปริศนา และดูเหมือนว่าแม่ของเธอจะอยู่ที่นั่น มันคือสถานที่อะไรกันแน่ อี พี สอง ในคืนที่ฝนตกหนักและสายฝนได้ซาลงแล้ว ตำรวจสาวที่ถูกสิงก็ได้เดินเท้าเปล่าไปที่โบสถ์ของเมือง และเมื่อได้เจอกับบาทหลวง เธอก็ได้ลงมือฆ่าเขาอย่างโหดเหี้ยม โดยไม่รู้เหตุผลว่าทำไม เพราะเธอทำลงไปโดยที่ไม่รู้ตัวนั่นเอง ศพของบาทหลวงถูกค้นพบในตอนเช้า โดยตำรวจสันนิษฐานว่ามันคือการฆ่าชิงทรัพย์ โซเฟียได้รับการติดต่อจากกลุ่มลัทธิประหลาดลึกลับให้ไปยังสถานที่หนึ่ง ซึ่งพวกมันบอกว่าแม่ของเธอยังไม่ตาย และการไปที่นั่นจะทำให้เธอได้มีโอกาสได้พบกับแม่ของเธออีกครั้ง คนพวกนั้นได้เกลี้ยกล่อมให้เธอทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อสานต่อสิ่งที่แม่เธอทำไว้แต่ยังไม่สำเร็จ โซเฟียไม่ยอมรับข้อตกลงที่จะเข้าร่วมกับพิธีกรรมอันน่ากลัวนั้น หัวหน้ากลุ่มซึ่งเป็นผู้หญิงได้บอกให้ปล่อยเธอไป และได้กล่าวทิ้งท้ายว่าเธอจะต้องกลับมาที่นี่ในเวลาอีกไม่นาน ทีมตำรวจได้เข้าไปสำรวจถ้ำที่เกิดเหตุ และได้พบกับกองเสื้อผ้าของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเหล่านั้น แต่กลับไม่พบตัวหรือศพแม่ของพวกเธอ และพ่อก็ได้หายตัวไปด้วย เอวาได้เข้าไปร่วมในพิธีไว้อาลัย ซึ่งจัดขึ้นที่จัตุรัสใจกลางเมือง แต่กลับโดนชาวบ้านรุมทำร้ายในข้อหาที่เป็นลูกสาวของฆาตกร ก่อนที่เธอจะหนีออกมาได้ด้วยการช่วยเหลือจากเพื่อนสนิท ตำรวจสาวถูกชี้ตัวจากพยานที่เห็นเหตุการณ์ในคืนเกิดเหตุฆาตกรรม ว่าเป็นเธอนี้เองที่เดินเข้าไปในโบสถ์ในคืนนั้น และเมื่อตำรวจไปค้นห้องพัก เธอก็จำนนด้วยหลักฐาน เพราะมีเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือด และจอกโลหะที่ใช้ฆาตกรรมอยู่ในห้องพักของเธอ เธอจึงถูกจับกุมในทันที โซเฟียกลับเข้าไปรวมกลุ่มกับลัทธิประหลาดอีกครั้ง และคราวนี้ด้วยความที่อยากเจอแม่ เธอจึงยอมทำพิธีลึกลับนั้น ซึ่งนั่นจะทำให้เธอถลำลึกจนถอนตัวไม่ขึ้น อี พี สาม เอวามีเรื่องทะเลาะกับชาวบ้าน และถูกช่วยเอาไว้โดยแฟนหนุ่มของเธอที่หลบหน้ามาตลอดหลังเกิดเรื่อง พวกเขาได้หนีไปยังที่ทะเลสาบที่เคยพลอดรักกัน และได้ตกลงกันว่าเธอจะยอมให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด โดยเธอจะบอกกับนักข่าวว่า เธอและน้องไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆ กับสิ่งที่พ่อแม่ของเธอได้ก่อขึ้น ในคืนก่อนสัมภาษณ์ ขณะที่เอวากำลังนอนหลับ เธอก็ถูกบางสิ่งบางอย่างล่วงล้ำเข้าไปในตัวของเธอ และในวันสัมภาษณ์ เธอก็เกิดอาการหลอนอย่างรุนแรง จนถึงขั้นใช้มีดแทงไปที่ขาของตัวเอง โซเฟียได้กลับไปเข้ากลุ่มอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้เธอได้พาแฟนหนุ่ม ซึ่งก็สูญเสียแม่ให้ไปเข้าร่วมพิธี และในครั้งนี้มันจะเป็นการทำพิธีสังเวยพรหมจรรย์ของโซเฟียกับกลุ่มคนในกลุ่มทั้งหมด ชายหนุ่มได้สติและพยายามเข้าช่วยเหลือโซเฟีย แต่ก็ไม่สามารถทำได้ ต้องทนดูโซเฟียถูกย่ำยีร่างกายโดยคนกลุ่มใหญ่อย่างสิ้นหวัง อี พี สี่ ใน อี พี นี้จะเป็นการเล่าย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ในตอนที่พ่อกับแม่ของพวกเธอได้เจอกันเป็นครั้งแรก พ่อของพวกเธอเป็นนักสำรวจเหมืองที่เดินทางมายังเฟเรียเพื่อที่จะทำการสำรวจเหมืองร้างที่ว่านี้ เขาได้เจอกับแม่ของพวกเธอซึ่งเป็นสาวสวยของชุมชน และได้ตกหลุมรักเธอทันทีที่เห็นหน้า แต่เธอกลับปฏิเสธ เพราะรู้ตัวว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นไปไม่ได้ เพราะเธอกำลังที่จะต้องสืบทอดสิ่งชั่วร้ายบางอย่าง แต่แล้วด้วยโชคชะตาทำให้เขาได้ช่วยชีวิตเธอจากการฆ่าตัวตาย และได้กลายเป็นความรักที่ทำให้พวกเขาทั้งคู่ได้แต่งงานและอยู่ด้วยกัน จนมีลูกสาวอย่างเอวาและโซฟีนั่นเอง พวกเขาได้ร่วมมือกันทำลายพิธีกรรมอันชั่วร้ายนั้น จนสามารถปิดประตูนรกนั้นได้ ทำให้พวกเขาได้ใช้ชีวิตอย่างสงบต่อมาอีก ยี่สิบ ปี อี พี ที่ห้า ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน โซเฟียได้กลับมาที่บ้าน หลังจากที่ไปเข้าพิธีกรรมอันน่าขยะแขยงนั้น และพบว่าเอวาได้รับบาดเจ็บจากการทำร้ายตัวเอง ซึ่งหมอก็ได้ช่วยทำการรักษาแล้ว นับวัน โซเฟียยิ่งถลำลึกจนถอนตัวไม่ขึ้น เธอกลายเป็นสาวกของลัทธิอุบาทนั้นอย่างเต็มตัว มีการย้อนภาพกลับไปในคืนวันทำพิธี แฟนหนุ่มของโซเฟียถูกลากตัวออกมาจากห้องทำพิธีแล้วรุมซ้อมอย่างหนัก พร้อมกำชับว่าห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด ไม่งั้นเขาจะมีอันตรายถึงชีวิต พ่อของพวกเธอที่แอบไปพักอาศัยกับตาแก่สติไม่ดีคนนั้น ได้ตัดสินใจที่จะเลิกซ่อนตัวและหนีไปจากเมืองนี้ โซเฟียได้ไปหาแฟนหนุ่มที่ร้านเช่าวิดีโอและเสนอตัวให้กับเขา แต่เขากลับรังเกียจและไล่ให้เธอกลับไป ชายแก่ได้แอบมาส่งข่าวให้โซเฟียกับเอวาว่าพาโบพ่อของพวกเธอยังมีชีวิตอยู่และต้องการเจอกับเธอทั้งสองคนพร้อมกับนัดหมายให้ไปเจอกันที่บ้านของตาแก่ ทั้งสองสาวรู้สึกดีใจมากที่จะได้เจอกับพ่ออีกครั้งแต่สายตาของเอวากลับดูเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ทั้งสองสาวได้ไปเจอกับพ่อตามที่นัดหมายและเขาก็รู้สึกตื่นเต้นและดีใจมากดีใจพอๆกับโซเฟียแต่เอวากลับไม่เดินไปหาเขาพร้อมกับทำสีหน้าว่าพ่อจ๋าหนูขอโทษ จากนั้นแสงสปอตไลท์ก็สว่างพรึบและตำรวจก็กรูกันเข้ามา โซเฟียโมโหพี่สาวมากที่แจ้งตำรวจมาจับพ่อเธอจึงวิ่งหนีเข้าไปในป่าแล้วกลับไปเจอกับพวกนั้นอีกครั้ง แฟนของโซเฟียก็ถูกสิงและเกิดสติแตกเขาสวมหน้ากากแล้วเดินออกจากบ้านไปพร้อมกับปืนในมือ เขาเจอกับพวกวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่จตุรัสใจกลางเมืองพวกนั้นล้อเลียนเขาเขาจึงเดินไปหาพวกมันแล้วยกปืนขึ้นมาเล็ง อี พี หก โซเฟียกลับไปที่กลุ่มประหลาดนั้นพร้อมกับทำท่าว่าจะถอนตัวแต่เธอก็ถูกพวกมันเกลี้ยกล่อมให้ต้องจมปลักอยู่ต่อไป โซเฟียถูกคนในกลุ่มตามมาลักพาตัวในห้องน้ำของโรงพยาบาลและได้พาเธอไปที่วิหารเพื่อการทำพิธีในขั้นตอนที่สี่นั่นคือการสังเวยเลือด โซเฟียแกล้งทำเหมือนจะกลับตัวได้และไปร่วมงานไว้อาลัยที่ชุมชนได้จัดขึ้นในโบสถ์ แต่เธอกลับเอาเทปที่แอบอัดเสียงเอวาไว้มาเปิดผ่านไมโครโฟนของโบสถ์ทำให้ทุกคนที่อยู่ในนั้นได้รู้ว่าเอวากับเพื่อนสาวได้เป็นคู่เลสเบี้ยนกันทำให้พิธีต่างๆล่มลงทันทีและเอวาก็ได้ไล่ตามโซเฟียออกไปแล้วเกิดการตบตีกันบนท้องถนน ตำรวจได้สะกดรอยตามโซเฟียไปและสามารถรวบตัวคนของลัทธิไว้ได้เกือบหมด พวกมันถูกนำตัวไปขังไว้ที่สถานีตำรวจของเมือง อี พี ที่เจ็ด ตำรวจได้ทำการสอบสวนผู้หญิงที่เป็นร่างทรงแต่เธอกลับมีท่าทีที่หวาดกลัวและลงท้ายด้วยการพยายามฆ่าตัวตาย ในตอนนี้ซีรีส์ได้เปิดเผยความลับของเรื่องว่าแท้ที่จริงแล้วคนที่เป็นหมอของเมืองคือสาวกเก่าแก่ของลัทธิประหลาดที่ว่านี้ และเขาก็ได้วางแผนลักพาตัวโซเฟียเพื่อไปทำพิธีในขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือการเปิดประตูนรก พาโบได้พาทีมตำรวจเข้าไปที่วิหารในถ้ำซึ่งมีเพียงเขาเท่านั้นที่เคยพบและรู้ทางเข้าไป แต่ตำรวจในกลุ่มกลับถูกสิงและจะทำการฆ่าตัวตายเพื่อบูชายันเทพเจ้าแห่งความมืด โซเฟียเหมือนจะได้สติจริงๆเธอสารภาพกับพี่สาวถึงไอ้ตัวที่สิงอยู่ในตัวเธอและใช้มีดกรีดท้องเพื่อผ่าเอามันออกมา ไอ้ตัวประหลาดนั้นได้วิ่งหนีไปยังใจกลางเมืองและเนื้อตัวก็ละลายกลายเป็นของเหลวซึ่งแผ่ซ่านซอกซอนไปทั่วทุกมุมของเมืองและมันกำลังจะสิงทุกๆคน อี พี ที่แปด พ่อของเพื่อนเอวาบอกว่ารู้ความลับที่เกิดขึ้นทั้งหมดและจะไปเปิดเผยให้โซเฟียฟังแต่แท้จริงแล้วเขากลับมีแผนที่จะฆ่าเธอ ร่างทรงได้หนีออกจากเตียงคนไข้พร้อมกับวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าโดยมีตำรวจหนุ่มวิ่งตามขึ้นไปติดๆเธอพยายามจะฆ่าตัวตายแต่เขาก็ช่วยเอาไว้ได้และไอ้ตัวนั้นที่อยู่ในร่างเธอก็ได้คลานออกมาจากปากแล้ววิ่งหายไปในความมืด หมอประจำเมืองและพรรคพวกได้ลักพาตัวโซเฟียแล้วนำตัวเธอไปที่วิหาร พวกมันฆ่าตำรวจที่เฝ้าถ้ำและนำตัวเธอไปที่หน้าแท่นบูชาจนได้ เอวากับตำรวจรีบตามไปช่วยแต่ก็ถูกผนังถ้ำถล่มปิดทางเข้าเอาไว้ทั้งหมด ทำให้พวกเขาไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ โซเฟียจึงอยู่ที่หน้าแท่นบูชาพร้อมกับหมอโฉดคนนั้นที่บังคับเธอให้ทำพิธีจนได้ แต่สิ่งที่ก้าวออกมาจากประตูนั้นหาใช่เทพแห่งแสงอย่างที่พวกมันคิดกันไว้แต่มันคือ คือดูจากทรงที่ซีรีส์ทิ้งท้ายไว้แบบนี้แน่นอนว่าต้องมีภาคสองครับ เราก็คงต้องติดตามว่าชะตากรรมของตัวละครแต่ละตัวจะจบลงยังไงในซีซั่นต่อไปกันแล้วล่ะครับคิดว่าปีหน้าคงได้ดูกันรอกันหน่อยนะครับ